รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ธรรมา นุภาวะ ปาลิโต จารามิ ชินะปัญชเร
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะนี่คือรายการส่องธรรมค่ะกับดิฉันรัตมณีกังวานไกลและทีมงานทุกคนที่ตั้งใจในการเดินทางไปตามวัดต่างๆนำเรื่องราวดีๆนะคะที่เกี่ยวข้องกับวัดนั้นๆมาฝากท่านผู้ชมให้เห็นถึงการได้มีโอกาสทำหน้าที่ของพุทธศาสนิกชนที่ดีวันนี้เราไปที่ใดนั้นติดตามค่ะ
วันนี้รายการของเราจะนำท่านผู้ชมมาร่วมอนุโมทนาบุญในงานหล่อพระธาตุเจดีย์ทองเหลืองทั้งองค์สูง 8 เมตรเพื่อนำไปประดิษฐานเป็นแก่นแกนกลางในพระบรมมหาธาตุเจดีย์มณีกาญจน์วาระที่ 1 ณ มณฑลพิธีวัดแก่งหลวงตำบลเกาะสำโรงอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีนำโดยท่านเจ้าอาวาสวัดแก่งหลวงให้การต้อนรับคณะเจ้าภาพและผู้มีจิตศรัทธาที่มาร่วมงานอย่างอบอุ่นภายในงานมีสาธุชนผู้ใจบุญนำข้าวปลาอาหารคาวหวานมาออกร้านโรงทานรองรับผู้มาร่วมงานอย่างมากมายและที่น่าประทับใจเป็นอย่างยิ่งคือในงานนี้มีประชาชนจากหลากหลายพื้นที่อันประกอบด้วยบรรดาข้าราชการพ่อค้าประชาชนหลั่งไหลสายธารศรัทธามาร่วมงานกันอย่างล้นหลามกิจกรรมภาคเช้าเริ่มจากพิธีบวงสรวงใหญ่โดยพระเกจิอาจารย์จากจังหวัดกาญจนบุรีจากนั้นเป็นการแสดงเชิดสิงโตเพื่อเป็นการถวายสักการะจากนั้นคณะเจ้าภาพและศิษยานุศิษย์ร่วมกันถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์และสามเณรกิจกรรมในภาคบ่ายเริ่มพิธีเททองหล่อพระธาตุเจดีย์ทองเหลืองทั้งองค์สูง 8 เมตรโดยพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณเจ้าคณะจังหวัดกาญจนบุรีประธานในพิธีประกอบพิธีเททองหล่อพระมหาบรมธาตุเจดีย์มณีกาญจน์พระเกจิอาจารย์นั่งปรกอธิษฐานจิตทั้งสี่ทิศพระสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถาและพิธีดับเทียนชัยโดยพระเกจิอาจารย์สายอีสานศิษย์เอกหลวงปู่หมุนจากนั้นพระสงฆ์อนุโมทนาเป็นอันเสร็จพิธี ท่านผู้ชมคะคติโบราณเชื่อกันว่าพระธาตุเจดีย์เป็นสัญลักษณ์แห่งการตรัสรู้ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นหลักแห่งชัยชนะที่พระพุทธเจ้ามีชัยชนะเหนือกิเลสหมู่มารทั้งปวงตั้งแต่โบราณกาลมาผู้ใดได้ร่วมสร้างจะได้กำลังแห่งอานิสงส์มากเพราะนอกจากเป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้าแล้วยังเป็นเครื่องสืบทอดพระพุทธศาสนาด้วย เช่นการบรรจุพระบรมสารีริกธาตุและบรรจุพระพุทธรูปและพระธรรมพระสูตรสำคัญต่างๆเพื่อสืบต่อพระพุทธศาสนาให้แก่คนรุ่นหลังสืบไป ผู้ร่วมบุญจะได้เกิดในร่มโพร่มไทรเกิดในขอบข่ายของพระพุทธศาสนาได้ฟังธรรมของพระศาสดาและมีจิตเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนาด้วยแรงแห่งกุศลศรัทธาที่ได้เคยสร้างพระธาตุเจดีย์ถวายไว้กับพระศาสนา ท่านจะมีทรัพย์ภายนอกภายในพรั่งพร้อมเพื่อสืบทอดศาสนา ด้วยพระสถูปมหาเจดีย์นั้นเปรียบเป็นตัวแทนพระธรรมกายของพระตถาคตอำนวยให้มีร่างกายอินทรีย์ครบ32ประการ มีสติปัญญาเนื่องด้วยธรรมทานแห่งพระสูตรต่างๆที่บรรจงบรรจุจารึกไว้ในพระสถูปพระธาตุเจดีย์ สำหรับงานหล่อพระธาตุเจดีย์แบบทั้งองค์นั้นในปัจจุบันนับว่าหายากท่านผู้ชมท่านใดที่พลาดโอกาสร่วมงานบุญที่ยิ่งใหญ่ครั้งนี้ทางวัดยังมีงานบุญใหญ่ในพิธีเททองอีก2วาระด้วยกันคือวาระที่2ในวันที่1พฤษภาคมพุทธศักราช2566 เวลา 13:30 น.หล่อท้าววิรุฬหกท้าววิรูปักษ์วาระที่3ในวันที่6พฤษภาคมพุทธศักราช2566 เวลา 13:30 น.หล่อส่วนยอดฉัตรเจดีย์9ชั้น ท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจเดินทางมาร่วมบุญทางวัดจะจัดเตรียมทองเหลืองจำนวน500แท่งไว้รอให้ผู้ร่วมบุญมาตั้งจิตเข้าร่วมหล่อในวันงานพิธีดังกล่าวสำหรับกิจกรรมเททองในครั้งนี้ทางรายการขออนุโมทนาบุญมาณที่นี้ด้วยค่ะ
ช่วงเวลาสั้นๆค่ะอยู่ที่ประมาณ 25 นาทีถึง 30 นาทีแบบนี้เราพบกัน แต่หวังเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าจะนำความหลากหลายในเรื่องราวของการเดินทางไปร่วมทำบุญด้วยกันแบบนี้ท่านผู้ชมติดตามรับชมนะคะในทุกๆวันเสาร์และรับชมย้อนหลังได้ทาง YouTube ด้วย วันนี้รัตมณีกังวานไกลและทีมงานทุกคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ